ช่วง Family Talk ช่วง Family Talk สนับสนุนโดย แป้งออริเซ่ แป้งพับจากข้าวหอมมะลิ มหัศจรรย์ความงามแห่งธรรมชาติ
สามตัวไก่สาม dot อะไรวะไก่สามเสื้อเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ มีซิกแพคด้วยอ่ะ
เอ๊ะ โอ
มีซิกแพค้ด้วยอ่ะดูดิ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ เห็นเสื้อที่น้องปัวเลือกอยู่หรือเปล่าครับ เสื้อยืดนะครับ มีลายหน้าคนอยู่บนตัว โอ้โห เท่มากๆเลย เป็นไอเดียของผู้ชายอารมณ์ดีที่จะมาร่วมพูดคุยในวันนี้ อย่างที่น้องปัวบอกไปนะครับ แบรนด์ก็เก๋มาก แบรนด์เขาชื่อว่าไก่สามเสื้อมีเรื่องนั้นแปลว่าอะไรกันนะ
อืมแน่นอนนะคะวันนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์นี้กันนะคะคุณพีทพิทยาชีวศักดิ์วงศ์ค่ะเจ้าของแบรนด์ไก่สามเสื้อมีเรื่องสวัสดีคุณพีทค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยค่ะ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยค่ะชื่อแบรนด์นี้มันมาจากไหนอะไรยังไงคะ
ก็ไก่สามไก่สามเนี่ยมันตำนานมันยาวมากเลยครับคือเขามันต้องแยกเป็นคำค
อย่างย่อ
เวลารายการเรามีน้อยครับ
เอาจริงเหรอ
ำได้ได้ครับก็
อย่างย่ออย่างย่อได้ไหมอย่างย่ออ่า
<laughs> อย่างย่อก็คือไก่สามนี่มันเป็นชื่อร้านของแม่ผมที่ต่างจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นสาขาสาม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคำว่าไก่นี่คือมาจากคุณคุณตา
อืม
อือฮึก็ตัดตำนานไปมันยาวมากใช่ใช่แต่ว่าเสื้อมีเรื่องก็คือ
โอ้ตั้งแต่บรรพบุรุษว่าอย่างนั้นอ่า
แบรนด์เสื้อเสื้อของผมมันจะมีเรื่องราวเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับเป็นคือเสื้อแต่ละตัวก็จะมีเรื่องของมันเป็นการ์ตูนออกมาอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
คือเสื้อมีเรื่องราวเป็น
อืมแต่รวมๆแล้วทั้งชื่อแบรนด์เนี่ย
เป็นชื่อย่อไป
คำแปลไม่มีใช่ไหมคือคำแปลแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยไม่มี
ใช่ใช่ครับ ก็เป็นไก่สามเป็นชื่อที่ผมผูกพันมาตั้งแต่เด็กอะครับ
อื
อ๋อก็แบบแปล
ครับ
ม
ตรงตัวตรงตรงตัวเลยไก่สามก็เป็นเรื่องของบรรพบุรุษ
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ เลขสามมันก็แบบคือบ้านผมมีพี่น้องสามคนมีน้องอีกสองคนก็สามพอดีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อื
อืม
มันก็คล้องจองกัน
ม
ไอมีเรื่องก็คือมีเรื่องราวในเสื้อแต่ละตัว
ใช่ใช่ครับมี
อืม
อ๋อ
story ของเสื้ออะไรเงี้ยครับ
แต่เดี๋ยวนะกำลังงงว่ามันมีเสื้อยืดแล้วมันก็มีเรื่องและไอ้เรื่องตรงนั้นคือเราต้องซื้อแยกกันหรือมันจะมากับเรื่องของเสื้อ
ครับ ก็มันจะมากับเสื้อครับ
งงไหม
คือ
<laughs> ค่ะ
ผมกำลังทำแบบเป็นโปรเจกต์ไวรัสแพนด้าระบาดนะครับไวรัสแพนด้าระบาดก็พอเป็นเสื้อแพนด้ามันก็จะเป็นชีวิตของแพนด้าแต่ละตัวครับ
เดี๋ยวนะเหมือนเหมือน
คือแพนด้า
มันเป็นแบบเป็นคอลเลกชันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าวันนี้จะมา
ใช่ใช่ครับเป็นคอนเซ
คะ
อ๋อ
ปต์ของมันนะครับ
อื
เดี๋ยวนะคะเหมือน
ครับ
ม
เมื่อกี้เห็นว่ามีแพนด้าด้วยอ่ะเดี๋ยวลองหยิบให้ดูกันหน่อยละกัน
ใช่ ก็อย่างอย่างอันเนี้ยครับก็จะเป็นสครีมแพนด้าครับ
อันนี้ อืม
ก็จะมีมีอันนี้เป็นเรื่องใช่ครับ
สกรีมแพนด้า
แพนด้าใช่ไหมคะ
มีเรื่องราวอย่างที่ได้บอกไป
ใช่ มี story ครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องเรื่องของมันเรื่องของตัวตัวนี้
อืม อ๋อก็จะมีเรื่องของมันเป็นเล่มแบบนี้ด้วยอืม
ใช่ ใช่พอเป็นเสื้อตัวใหม่ที่เป็นแพนด้าตัวอื่นก็จะมี story ของเสื้อตัวนั้นอีก
ก็มีอีกเรื่องหนึ่งมาให้เขาอีกใครอยากรู้เรื่องก็ต้องไก่สามเสื้อมีเรื่อง
ใช่ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ซื้อแล้วก็ไปอ่านเอา
ใช่ครับ
โอ้
อ๋อก็แสดงว่ามีเป็นคอลเลกชันและอย่าง
<laughs> ใช่ครับ
ไอเดีย
ที่ทำให้กับเราพิธีกรทั้งสามคน
ครับ นี่มันเป็นอีกเป็นอีก concept หนึ่งครับคือการเป็นการแตกแบรนด์ของผมเองอะครับ
อันนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
อืม
อ๋อ
ก็อันนี้จะเป็น concept ว่าเสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณ
เสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณ
ใช่ครับ
อืม
อืม
แล้วก็เป็นสโลแกนว่าเพราะเสื้อมันสุดเก๋ไม่เหมือนใคร และมีแรงบันดาลใจมาจากหน้าคุณเองครับ
โอ้โห
โอ้
ครับ
ยโอ้ยความคิดสร้างสรรค์นะ
ครับ
ช่างคิด
เนี่ย
เป็น
นะ
จบมา
เหตุผลที่ต้อง
ค่ะ
ทางนี้
ซื้ออะไรอย่างนี้
จบมาทางนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็เป็นผมจบศิลปกรรมครับทำแอนิเมชันแต่ว่าคือผมชอบวาดการ์ตูนตั้งแต่เด็กอยู่แล้วผมก็เลยหาวิธีว่าจะเอาการ์ตูนเนี้ยมาบวกกับ
จบอะไรมาฮะ อ่า
product ยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็มาผสมกันออกมาเป็นเสื้อ
อื ม อ่าแต่วันนี้ดิฉันสนใจเสื้อหน้าคนเนี่ยแหละเพราะว่ามีหน้าของลูกดิฉันแปะเป็นแบรนด์ของดิฉันอยู่อยากรู้ขั้นตอนวิธีต่างๆในการทำมันยากไหมคะ
ครับ อ๋อ ก็ขั้นตอนส่วนใหญ่เสื้อหน้าคนก็จะ วาดเริ่มจากวาดอะครับก็คือส่งรูปมาให้ทางเรา
อ่าอย่างเนี้ยอย่างกว่าหญิงจะได้เสื้อตัวนี้มาอย่างก็คือต้องส่งรูปมาให้ทางทีมงานก่อนอ่า
ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็แล้วก็วาดเสร็จแล้วก็ส่งผลิตเลยครับ
วาดเองตัวคุณพีทวาดเอง
วาดเองครับ ก็จะมีจริงๆมันจะมีคืออย่างน้องผมก็จะเป็นอีกสไตล์อย่างเงี้ยครับคือถ้าอย่างผมมันจะมีสามแบบครับคืออย่างแบบเนี้ยครับ
อืม
อย่างนี้ก็จะคือแบบที่หนึ่งคือเป็นเป็นหน้าอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
เหมือนที่คุณพีทใส่อยู่ด้วยอันนั้นก็เป็นหน้าคุณพีท
ก็ส่งมาใช่ก็จะคนละราคาใช่ครับก็เป็นหน้าผมแล้วก็สามารถใส่ตัวหนังสืออะไรเงี้ยได้
อืม อ๋อหลานอโปค่ะหลานอโป
แล้วแต่ครับ ใช่ครับหลายอโพ
อ่
<laughs>
ครับ
านะคะแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง
<laughs> ครับ แบบที่สองก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือไม่ไม่หญิงเลไล
แบบที่สองคือแบบที่พวกเราใส่กันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
แม่หญิงเรไร
ครับ
นี่คอละครด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ดูบ้างครับ
โอ้โหเขาอินนะเนี่ย
อ่า
ดูบ้าง
<laughs> ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบวาดตามรูปครับวาดตามรูปที่ส่งมา
ค่ะ อ
อือฮึ
ืม
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นแม่หญิงเกี่ยวไหมฮะหรือว่าจะเป็นเรื่อง
ก็เนี่ยครับจะเป็นแบบ
story อื่นๆก็ได้
อ๋อก็แล้วแต่ครับจะใส่ตัวหนังสืออะไรก็ได้ครับแบบว่าทำเป็นของขวัญวันเกิดก็ใส่ชื่ออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม ค่ะ อ่าแต่แบบที่สามก็คือแบบนู้นแน่เลย
ถ้าแบบที่สาม ใช่แบบนี้ครับแบบนี้
อืม
นี่ก็เป็นเรียกว่าตัวการ์ตูนการ์ตูน เอส ดี ครับคือจะเป็นตัวโตๆแล้วก็เป็นตัวการ์ตูนตัวเล็กๆอะครับ
ทำไง หัวโตตัว
ตัวโต
ใช่
ตัวเล็ก
เล็ก
ใช่เหมือนอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
อารมณ์ล้อเลียนอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับก็สามารถบอกได้ว่าอยากจะใส่ชุดอะไร
คล้ายๆกันเนาะ
จะก็แจ้งเรามาอยากจะโพสท่าแบบไหนอะไรเดี๋ยวก็จะ create ให้
อุ้ยแล้วอย่างนี้ไม่เสียเวลาในขั้นตอนการทำเหรอคะเพราะว่าต้องทำทีละตัวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ใช่ก็เสียเวลาครับมันถึงราคาสูงขึ้นมากว่าเสื้อปกติอะครับ
ใช้เวลานานเท่าไหร่คะในการทำต่อตัวเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ประมาณต่อตัวประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับหมายถึงว่าเฉพาะแค่ขั้นตอนการวาดนะครับ
อืม
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
แล้วตอนที่จะทำสกรีนจะทำบล็อกสกรีนล่ะครับ
ก็เรามีช่างผลิต ส่วนใหญ่อ่าสกรีนตรงนี้จะเป็นเทคนิค print print screen ครับ
อ๋อใช้เทคโนโลยีเข้ามาละเพราะ
ใช่คือสามารถผลิตตัวเดียวได้อะไรเงี้ยครับ
ไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมที่ทำเป็นบล็อกสกรีนแล้วต้องมานั่งรีดสกรีนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็น
แล้วจะบอกว่ามันเข้าไปในเนื้อเสื้อเลยนะ
เหมือนเครื่องปริ้น ใช่ใช่คือเนี่ย
อืม
อืม
สีมันจะเป็นสีสกรีนเนี่ยแหละครับแต่ว่าเขาจะเป็นเครื่องปริ้นก็
แล้วอย่างนี้มันจะทนไหมอ่ะ
เออ
ทนครับคือเวลาซักก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ครับเพราะว่าตัวสีมันคือสีสกรีนนะครับ
อืม
อืม
อืมคือถ้าเป็นแบบว่าสกรีนแบบสมัยก่อนที่เราใช้กันที่เป็นเหนียว
อืม ใช่เป็นบล็อกแล้วก็
เป็นบล็อกอ่ะ
เหนียวหนึบหนึบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ปาดปาด
อืม
โอ้ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลอกก็หลุดก็แตกก็อะไรเยอะแยะไปหมดแล้วนะคะ
อืม ครับ
นี้แปลว่ามีการวาดวาดเสร็จก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการสั่งให้สกรีน
อืม
ใช่ใช่ครับ
ออกมาเหมือนกับเครื่องปริ้นอย่างนี้เข้าใจถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเครื่องปริ้นแต่ว่าเครื่องปริ้นมันเป็นสีสกรีนอะไรเงี้ยครับ
โอ้มีตัวอย่างไหมคะ ค่ะ
อ่าวันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะอันนี้คือยังไงอ่ะ
เนี่ยครับ ใช่ครับ ก็เนี่ยครับถ้าเป็นเสื้อหน้าคนเนี่ยครับหน้าอย่างเดียวก็จะเป็นราคาสามร้อยเก้าสิบ
อ่าฮะ
ครับถ้าเป็นแบบที่เป็นตามรูปภาพอย่างเงี้ยครับแบบ
ค่ะ
แบบอย่างเงี้ยครับ
อ่าแบบที่เราใส่กันอยู่
ใช่ก็จะเป็นสี่ร้อยสี่สิบครับแล้วก็ถ้าเป็นแบบตัวการ์ตูน
อืม
เอส ดี ก็จะสี่ร้อยเก้าสิบเหมือนกันอ่า
ราคาไม่แพงนะ
อืมไม่แพงนะรับได้นะ
สี่ร้อยสี่สิบสี่ร้อยเก้าสิบ ครับ
เออเพราะว่าได้เป็นแบบเป็นเสื้อตัวเดียวในโลกด้วยอ่ะ
อืม
ครับ
พูดถึงอ่ะเป็นของของเรา
อืม
ใช่ใช่แ
เอง
อืม
ล้วก็มีอีกสองแบบ
อ่าอ่า
อ่าเขามีอีกมีอีก
เอ่อ
เพราะว่าขั้นตอนก็อย่างที่บอกส่งรูปไปเขาก็จะวาดวาดเสร็จก็ไป
ด้านหลังด้านหลัง
อืม
ทำบล็อกแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เป็นปริ้น
ครับ ก็เนี่ยครับอันนี้จะเป็นแบบนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือสไตล์เสื้อก็จะเป็นแบบอาของ
มีหน้ามีหลังด้วยเหรอ
น้องชายผมอะครับ คือน้อง
อืม
อืม
ชายผมก็เป็นนักวาดการ์ตูนก็คืออันนี้ก็ถ้าอยากจะได้เป็นสไตล์ตลกตลกอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นสไตล์น้องน้องชายผม
อ๋อ ค่ะ อื
เนี่ยครับ
ม
คือน้องชายผมเป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่แล้วอะครับเนี่ยครับ
ส เขามีชื่อด้วยเหรอสไตล์ที่สองเป็นสไตล์สะอาดสะอาดคืออะไรฮะ
สี่ร้อยเก้าสิบชื่อสะอาดครับสะอาด <laughs> เป็นนามปากกาของสะอาดของน้องผมครับ
อ๋อ
ครับ
อ่าและ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นบัตรโลบัตรโรสครับก็เป็นของน้องสาวครับ
ชอบอ่ะฉันกำลังจ้องอันนี้อยู่อันเนี้ยน่ารักดี
บัตรโรส
นี่จะเป็นเทคนิคแบบสีสีน้ำใช่ครับสี
น้องสาวทำอุยตายละฉัน
โอ้
น้ำ
มองว่าเป็นงานผู้หญิงไปเลย
ยเป็นบ้าเลยอ่ะ
ครับ
อ่า
อ่ะเนี่ยน่ารัก่อ่ะ
ใช
ไอ้หมูอ้วนเอ้
ใช
อ่
่
ย
<laughs>
า
อืม
นะคะออกแนวสไตล์ผู้หญิง
ก็จะเป็นคนละแบบ
ไอเดีย
จริงๆนะคือออกมารู้เลยว่าเอ้ยมัน
เออ
อืมหวานหวานหน่อยอะไรเงี้ยครับ
แนวผู้หญิงอืม
อันนี้ก็ส่งปริ้นเหมือนกัน
ประมาณนี้ ใช่ครับใช่ก็ใช้เทคนิคเดียวกันครับ
อืม
อืมแล้วเนื้อผ้าต่างๆอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เนื้อผ้ามีแบบเดียวหรือเปล่าคะ
ก็เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้
แต่ใส่สบายนะเพราะว่าเราใส่แล้วเราก็รู้สึกโอ
ใช่ใช่
โอ้
เคสบาย
ครับ
นะคะ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับเพราะผมคัดคัดยืคัดเลือกมาแล้วใช่ผมเปลี่ยนมาหลายหลายร้านมาก
แสดงว่าตอนแรกก็ต้อง เลือก อืม เหรอ
จนมาลงตัวที่อันนี้เรียบร้อยแล้ว
เพราะแรกๆนี่เชื่อนะว่าเสื้อยืดก็คงเหมือนทั่วไปที่สกรีนอะผ้าแข็งๆใส่แล้วแบบ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
รู้สึกผิว่ไม่ค่อยสบายอะใส่ไม่
ใช
และไอ้
สบายตัว
ไอ้แบบต่างๆมันมีกี่แบบคะมีแค่คอกลมกับคอวีสองอย่างเหรอ
ใช่ครับคอกลมกับคอวีที่แบบตอนนี้ผมมีครับ
อืม อืมนะคะแล้วตัวคุณพีททำมานานหรือยังคะ
ก็ประมาณสองปีสามปีแล้วครับ
สองสามปีหลังจากที่เริ่มทำมาเนี่ยผลตอบรับ
ใช่
จากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
อือฮึ
feedback กลับมา
ก็ดีนะครับก็ ถ้าเป็นเสื้อคอนเซปต์คอนเซปต์ปกติของเสื้อมีเรื่องอะครับก็ลูกค้าจะชอบครับแล้วก็จะมีทั้งลูกค้าคนไทยแล้วก็ต่างชาติ
อืม อืม
คือที่ร้านผมปกติจะอยู่ที่จตุจักรโครงการเจ็ดซอยห้าครับลูกค้าส่วนใหญ่
ค่ะ
อืม
จะเป็นต่างชาติเดินครับแล้วก็ผมจะขายตามคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับ
อืม อุ้ยแล้วยัง
ก็คอนเสิร์ตวัยรุ่น
อืมอย่างนี้ถ้าสมมติว่าดิฉันไปเดินจตุจักรปุ๊บฉันอยากได้เสื้อตัวนี้สักตัวที่พิมพ์หน้าลูกสาวแบบเนี้ย
ก็เป็นคนไทย อ๋อครับ
รอเอาได้เลยไหมหรือว่ายังไงคะ
ก็ อืมเนี่ยเป็นข้อเสียนิดหน่อยเพราะว่ามันต้องสั่งส่วนใหญ่เสื้อหน้าคนเนะครับจะส่งผลิตใน
อืม
ส่งไปรษณีย์มากกว่าครับ
อ๋อ
เราใช้เวลานานไหมคะถึงกว่าจะได้หรือรอรับได้อะค่ะ
ก็ปกติผมจะปิดออเดอร์ทุกวันศุกร์แล้วก็จะได้รับเสื้อสัปสัปดาห์ถัดไปประมาณพุธพฤหัส
ก็แปลว่าต้องรีบสั่งก่อนวันศุกร์ไม่งั้นคุณก็ต้องรออีกสัปดาห์หนึ่งอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าไม่นานนะ
ใช่
ก็โอเค
ไม่นานเลย
เพราะว่าขั้นตอนการทำก็ต้องใช้เวลาถูกต้องแล้ว
อืม
ครับ
แต่อย่าง
นะคะ
แล้วเขาต้องมาว่าอะไรอีก
นี้คุณพีทก็ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าเป็นโรงงาน
อ๋อไม่ใช่ครับก็ผมก็ใช่ผมจะมีซัพพลายเออร์อีกอีกทีมของผมก็อยู่ดีไซน์
เพราะว่าเราส่งปริ้นอย่างเดียว นี่แสดงว่าคนอื่นก็สามารถทำได้หรือเปล่า
ก็ก็ทำได้ครับแต่มันก็จะเป็นสไตล์เขาอะไร
ในยุคปัจจุบันนี้อะไรทุกอย่างก็ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม
อืมดีเลย
แล้วตามแบบที่เราเห็นก็คือเสื้อมีเรื่องและเสื้อหน้าคนจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าให้ความนิยมแบบไหนมากกว่ากันคะ
ก็มันคนละกลุ่มอะครับ
อืม
คืออย่างถ้าเสื้อ
เสื้อมีเรื่องกลุ่มไหนคะ
ก็จะเป็นวัยรุ่น แต่ถ้าเสื้อหน้าคนนี่ถ้าวัยรุ่นก็จะซื้อไปเป็นของฝากของขวัญวันเกิดของขวัญวัน
อืม ตามเทศกาลนะเนาะ
รับปริญญาอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ซื้อไปใส่กับลูกอะไรเงี้ยครับ
อืม อุ๊ยตายละฉันมีไอ
คุ
<laughs>
เดียแล้วว่าเดี๋ยวต้องทำเป็นเหมือนเกาหลีไงคุณใส่คุณสามีคุณ
ย กำลังจะไปเกาหลีด้วยนี่
เป็นครอบครัว
ภรรยา และคุณลูกก็ใส่สามคนเหมือนกันอะไรอย่างนี
ครับ อืม
เออ
ครับ
้
เก๋เลย
เป็นรูปคุณพ่อคุณแม่คุณลูกอะไรอย่างนี้เออเก๋เดินสามคนเออใช้ได้แล้วไซส์ล่ะคะไซส์มีให้เลือกเยอะไหมคะ
<laughs> ใช่ใช่ ก็ มี S M L X L ครับตอนนี้
เป็นไซส์ต้องบอกว่ามันมีปกติเนี่ย S M L X L มันจะมีไซส์เป็นผู้หญิงกับไซส์ผู้ชายอย่างเงี้ยมันจะเป็นไซส์ยังไงคะ
อ๋อ เป็นไซส์ปกติอะครับไม่ได้เป็นไซส์เข้ารูปเป็นไซส์ปกติ
อ่า ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไซส์แบบพอดีตัวขนาดนั้นอืม
ไซส์ผู้ชายใช่ใช่ใช่ครับเป็นไซส์ทั่วไป
อย่าง
คุยกับคุณพีทมานานอยากอยากแอบทราบนิดนึงคุณคุณพีทเรียนจบแล้วด้วยใช่ไหมคะ
อืม
จบแล้วครับ
ไม่คือเขาหน้าเด็กไง
หน้าเด็ก
<laughs>
เลยแอบคิดอยู่ในใจว่าเอ้ยเขาเรียนไปทำไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็คือ
หน้าเด็ก
อ๋อ
เป็นงานที่ที่ทำทำเป็นส่วนตัวของเราด้วย
อืม
มีงานประจำด้วยไหมคะ
ไม่มีครับผมออกแล้วครับ
ออก
ผมทำเป็นตอนนี้ผมเขียนการ์ตูนส่งสำนักพิมพ์อะครับแล้วก็ทำแบรนด์เสื้อเนี่ยครับ
อ๋
อืม
สองอย่าง
อนะคะก็เลยออกมาแล้วก็ทำตัวนี้เป็นเป็นหลักงี้เปล่าต้องมีลูกค้าเยอะพอสมควรเลยสิคะ
ใช่ใช่ ก็หาเรื่อย
มีสาขาเดียวเหรอคะ
ๆ <laughs> มีสาขาเดียวครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยมีการทำเป็นเว็บไซต์ไหมแล้วสั่งผ่านเว็บไซต์อย่างเงี้ยมีไหมคะ
อ๋อครับก็ปกติตอนนี้คือสั่งได้ทางเว็บไซต์กับอีเมลก็ได้หรือโทรศัพท์มาก็ได้เลยครับ
อืมอย่างนี้คุณผู้ชมที่สนใจจะสามารถสั่งทางเว็บไซต์ได้ยังไงคะเว็บไซต์ชื่อ
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
เอ่อเว็บไซต์ชื่ออ่าไก่ขีดสาม shop com ครับ
อ่าขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะคะไก่ขีดสามช็อปดอทคอม
ที่ขึ้น ใช่ใช่แล้วก็ หรือจะเข้าไปคุย กันใน Facebook ก่อนก็ได้ครับเป็นแฟนเพจนะครับ slash ไก่สามสตูดิโอ
อืม
ครับ
อืม
หรือไม่ก็
เราเข้าไปได้หรือโทรศัพท์ก็ได้
ใช่โทรศัพท์ก็ได้หรือว่าไม่งั้นก็เมลมาติดต่อผมมาโดยตรงเลยก็ได้ครับแล้วผมจะส่งรายละเอียดทุกอย่างกลับไปให้เอง
อื ม
ก็ดีไม่จำเป็นต้องเดินทางไปถึงจตุจักรอ่ะอยู่ที่
ใช่ใช่
อืม
บ้านติดต่อผ่านทางเมลได้เลย
ครับ ใช่เพราะว่าตัวเสื้อหน้าคนนี้ยังไงก็ต้องมาทำที่บ้านอยู่แล้วอะครับอืมก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นออเดอร์ที่ส่งไปรษณีย์กลับไปมากกว่า
แล้วถ้าหากว่ารูปสมมติคนบางคนอยากจะส่งรูปเข้าไปต้องมี
อืม
อืม
ข้ออะไรไหมที่ว่าอยากส่งรูปแบบนี้มาหรืออะไรยังไงเราจะได้สะดวกในการทำงานเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ ก็ ขอรูปหน้าชัดๆแค่นั้นพอครับถ้าไฟล์ไม่แตก
อืมอย่าเอาถ่ายเบอร์เบอร์นี้ไม่เอานะ
ใช่มันจะวาดยากครับ
อ๋อ
อืมมันจะแบบ ถ้าผมมามั่วแล้วเดี๋ยวหน้าจะไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะคะก็นี่แหละเป็นแบรนด์ที่เราแนะนำภูมิใจนำเสนอกันละกัน
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะคะจะเลือกเป็นแบบที่เป็นเรื่องเป็นราวก็ได้
ครับ ใช่
หรือว่าเป็นแบบหน้าที่เราชื่นชอบคนที่เรารักก็ได้อ่านะคะก็
ครับ
ค่ะ
ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับแบรนด์ ไก่สามเสื้อมีเรื่องโอ้ยเกือบจำไม่ได้นะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพีทด้วยนะคะที่มาให้เรื่องราวดีๆกับเรา
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับอ่า
ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ มีเรื่องที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าใครที่มีอาการนะคะภูมิแพ้ หรือว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่วันนี้ค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ค่ะ ซึ่งจะสามารถช่วยเรื่องนี้ได้โดยตรงเลยทีเดียว ส่วนจะเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกันกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ